ผีเปรตพระบนถ้ำภูพาน หลวงปู่จันทาทาวโร เป็นพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร สมัยที่หลวงปู่จันทาทาวโร ไปวิเวกกับพระอาจารย์บุญพินกตปุญโญ และพระจ่อยไปอยู่ที่ถ้ำจำปา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่ถ้ำจำปาอยู่บนภูผาน โยมก็พาไปทำที่พักให้อยู่หน้าถ้ำ พอค่ำลงก็ทำความเพียรเดินจงกรมจนถึงสามทุ่ม จากนั้นก็ไหว้พระสวดมนต์และอุทิศส่วนบุญ เสร็จแล้วก็เข้าที่นั่งภาวนาพอจิตสงบเกิดแสงสว่างจ้า ไม่นานก็เห็นเทพบุตรมาคุย เมื่อเทพบุตรลากลับไป จากนั้นไม่นานก็มีเปรตพระสามตนมาหา เป็นคนโบราณ รูปร่างสูงใหญ่ มีเครายาวถึงหน้าอก เข้ามานั่งใกล้ๆ ลูบขาข้างซ้าย แล้วพูดว่า ท่าน ท่าน ผมกับท่าน ใครจะแก่พรรษากว่ากัน หลวงปู่จันทาก็ตอบเขาไปว่า หลวงพ่อนั่นแหละ แก่กว่า เปรตพระพูดว่า ก็คงจะจริงอย่างท่านว่านั่นแหละ พรรษาของผมนั่นแก่กว่าท่าน แต่ว่าคุณธรรมของท่านนั้นแก่กว่าผมนะหลวงปู่จันทาพูดว่าแก่กว่าเพราะเหตุใด เปรตพระตอบแก่เพราะท่านเจริญธรรม เดินจงกรม เดินภาวนา นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร นี่มันแก่อย่างนี้เพราะการเจริญธรรมถูกต้อง จากนั้นหลวงปู่จันทาก็เลยถามต่อไปอีกว่า พวกท่านเป็นพระบวชเข้ามาในศาสนาพุทธอันบริสุทธิ์แล้ว สมควรที่จะเจริญอย่างต่ำก็ไปสวรรค์หกชั้น อย่างกลางก็พรหมโลก อย่างสูงก็อรูปพรหมสี่ชั้น อย่างถึงที่สุดก็วิมุตติหลุดพ้นไปพระนิพพาน ข้ามโลกสงสารไปได้ เพราะมีกิจอันเดียว แต่เหตุใดท่านมาเป็นเปรตค้างอยู่ที่นี่ เปรตตอบว่า ท่านเอ๋ย พวกข้าพเจ้าเกิดมาพบปะศาสนาในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา เมื่อบวชมาแล้ว อุปัชฌาย์อาจารย์ไม่แนะนำพร่ำสอนให้เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร พิจารณาธาตุขันธ์ เหมือนอย่างพวกท่านในขณะนี้บวชเป็นพระตั้งร้อยกว่าพรรษา ก็ไม่ได้ภาวนาอะไร อยู่สนุกสนาน ฉันเช้า ฉันเพล แล้วก็ทำกิจการงานต่างๆ ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงม้า เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เหมือนอย่างฆราวาสญาติโยมเขา บวชมาแล้วก็ล่วงเกินสิกขา บทวินัยไตรสิกขา น้อยใหญ่เสียสิ้น ศีลวัด ศีลสองสองเจ็ดก็ล่วงเกิน จะเหลือก็แต่ปาราชิกสี่ ถึงเหลือก็เศร้าหมอง อุปัชฌาย์อาจารย์บอกว่า พระเราเป็นนาคนะ ฤดูนี้เราเป็นนาค เล่นน้ำได้ ไม่เป็นบาปเป็นกรรมนั่นแหละ มันก็สนุกสนานเล่นน้ำปล้ำผู้สาว จับอกจับก้น จับของลับกันสนั่นหวั่นไหว แต่อาจารย์ไม่ให้เสพนะ ถึงอย่างนั้นมันก็เกิดความกำหนัดยินดีในกาม นั่นแหละกระทำกันอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ เสร็จแล้วก็มีการขอขมาลาโทษกัน ทำพิธีสู่ข้างเล่าขวัญ อันนี้ต้องอาบัติทุกกฎนะ นั่นแหละ ความไม่ดีทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าทำขึ้นจึงได้ส่งผลมาเกิดเป็นเปรตตกค้างอยู่ที่นี่ พอถามว่าหลวงปู่จันทาเมื่อไหร่จะพ้นกรรม เขาก็บอกว่าไม่รู้ ถามว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นกรรมได้ เขาก็ไม่ทราบ จึงได้กำหนดจิตถามพระธรรมว่าเปรตสามตนนี้เคยเป็นญาติของเราบ้างไหม จึงพบว่า เป็นมาหลายภพชาติแล้ว แต่มาภพนี้ชาตินี้เขาทำกรรมไม่ดีจึงมาเกิดเป็นเปรต จากนั้นจึงพูดกับเปรตเหล่านั้นว่า พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนั้น อย่าเพิ่งหึงหวงห่วงอาลัยนะ เมื่อมีพระเณรหรือญาติโยมมาเข้า ก็ให้เขาไปเถิด เราจะได้พ้นจากบาปกรรมได้ เอ้า รับเตรียมพระไตรสรณคมและศีลห้า จะช่วยให้พ้นจากสภาพเปรตไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก และเมื่อข้าพเจ้าเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็มารับส่วนบุญนะ หลวงปู่จันทาก็เจริญสมณธรรมอยู่ที่นั่น ทีนี้พอล่วงมาเดือนหกก็ได้บอกพวกเปรตทั้งหลายว่า ปีนี้จะกลับไปจำพรรษากับปู่บัวสิริปุณโญที่วัดป่าบ้านหนองแสง ปีหน้าถ้าบุญภาวาสนาส่งจะกลับมาโปรดอีกนะ แต่แล้วก็อย่าได้ประมาท ขอให้พากันเดินจงกรม บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาบุญ ยืนภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฝึกจิต อบรมจิต สอนจิต ทรมานจิต ให้มันเป็นไปในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในจิตอยู่กับนักปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละ จะเป็นจิตเกษมสำราญ พ้นจากการกำเนิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก ต่อมาเมื่อไปจำพรรษากับหลวงปู่บัว พอออกพรรษาแล้วก็กลับมาที่เก่าอีก ไปแล้วรู้สึกว่าพวกเปรตทั้งหลายนั้นหายไปหมดแล้ว เมื่อภาวนาจิตสงบแล้ว มีพวกเทวดาทั้งหลายมาขอพระไตรสรณคมและศีลห้า เสร็จแล้วก็เทศให้ฟัง แล้วก็ถามเขาว่าพวกเปรตพระสามคนกับแม่ชีทั้งหลายหายไปไหนกันหมด พวกเทวดาเขาก็ตอบว่าท่านมาโปรดเขาเมื่อปีกลายโน่น เขาก็ได้เจริญสมณธรรมตามอย่างที่ท่านสอนนั้น แล้วก็รักษาศีลอย่างบริสุทธิ์จึงได้ไปเกิดที่เมืองมนุษย์กันหมดแล้วนะท่าน เรื่องที่อ่านมาได้คัดลอกมาจากหนังสือธรรมพเนจร อัตโนประวัติหลวงปู่จันทาทวโร สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องเล่านี้ของคุณปู่จันทาทำให้ได้ข้อคิดเตือนใจว่า คนเราเกิดมาไม่ควรสร้างบาปเวรกรรมกับใคร พึงละก็ควรละเสีย